น้องมะลิเล่น TikTok cover เป็น 2 บุคลิกใส่อินเนอร์มาเต็มมากลูก เรียกว่าฉายแววการเป็นนักแสดงและการชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้สำหรับน้องมะลิ ลูกสาวคนสวยของโบว์-แวนด้าและพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ ปอทฤษฎี เพราะนับวันก็มักจะโชว์ทักษะที่เต็มเปี่ยมในด้านนี้ออกมาให้ได้เห็นมากยิ่งขึ้น ล่าสุดโบว์-แวนด้าก็ได้เผยคลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรม @wanda29 ให้แฟนๆที่ติดตามอยู่ได้ชมโดยเป็นคลิปที่น้องมะลิเล่น TikTok cover เป็น 2 บุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในคลิปเดียว พร้อมเขียนแคปชั่นแซวลูกสาวตัวเองไว้ว่าหลบทางให้ดาว TikTok หน่อยจ้า งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำหัวใจให้สาวน้อยทั้งยังลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมะลิอินเนอร์มาเต็มสุดๆ เป๊ะทุกจังหวะ จนต้องขอปรบมือให้รัวๆเลยจ้า ขอขอบคุณภาพแวนด้า29 โบว์-แวนด้าน้องมะลิ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ